เดี๋ยวแป๊บนึงติดสร้อย โอเคนะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้นะครับเป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนก็ต้องไปเฉลิมฉลองกับครอบครัวไปยิงปืนฉีดน้ำเล่นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าพื้นที่ของทุกท่านนะครับ สามารถยิงปืนฉีดน้ำได้นะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับจะทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในช่องนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ช่องเรานะครับมีความเป็นสีสันมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับทุกคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรือ vlog หรือไลฟ์สไตล์ต่างๆที่ผมทำนั่นเอง ก็ได้เวลาเปลี่ยนแล้วครับ สวยจริงๆครับ อย่างแรกเลยนะครับเหตุผลที่ผมเปลี่ยนแบนเนอร์นะครับเพราะว่าแบนเนอร์อันเก่าของผมนะครับผมใช้เมื่อเกือบ 6 ปีแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบโอ้นานเกินไปแล้วนั่นเอง ผมก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะเปลี่ยนแบนเนอร์ของผมนะครับก็เลยให้พี่โทนี่นะครับช่วยออกแบบดีไซน์ให้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่ผม brief กับพี่โทนี่ก็ขอ brief แค่ว่ามีคูริโบเยอะๆพอนั่นเองครับแต่ว่าสิ่งที่พี่โทนี่ออกแบบให้ผมนะครับเรียกได้ว่าออกแบบเกิน กว่าที่ผมต้องการเยอะมากจริงๆ และก็ออกมาดูดีซะด้วยนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับไอ้แบนเนอร์ตัวนี้นะครับมันมีความเป็นสีสันและ colorful มากนะครับเรียกได้ว่าแบบ โอ้สวยมากสวยมากบวกกับความที่ตัว background ของแบนเนอร์ช่องผมนะครับ reference มาจาก background ของตัวของ Magic Kuriboh นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าผมแค่ brief ว่าคูริโบเยอะๆนะครับแต่พี่โทนี่ก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับโดยการไปศึกษา art card ของคูริโบต่างๆนะครับแล้วมา adapt เข้ากับแบนเนอร์ช่องผมนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับตัว background ของแบนเนอร์ผมนะครับก็ยังเป็นสีม่วงนะครับซึ่งตัดกับโลโก้ของช่องผมที่ว่าพี่โทนี่ adapt เป็นของตัวเองด้วยแล้วเนี่ย สวยงามมากครับ respect จริงๆ บวกกับการที่ตัวคูริโบนะครับที่โผล่มาเยอะๆนะครับที่อ้างอิงถึงเวทมนต์เพิ่มจำนวนนะครับตามที่ผม brief ไว้ แต่ว่าตัว illust ของคูริโบนะครับก็เป็น illust ของคูริโบ art ใหม่นั่นเองนะครับแต่ตัวสีนะครับก็ยังเป็นสีที่เอามาจากคูริโบของ art original ด้วยแล้วเนี่ย สวยมากครับพี่โทนี่ผม respect พี่จริงๆเลยเรียกได้ว่าแบบ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามิตรภาพแห่งวงการการ์ดเนี่ยจะ สามารถทำให้ผมได้แบนเนอร์ช่องใหม่ที่เข้ากับสไตล์ของช่องผมมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับแบนเนอร์ช่องเก่าผมนะครับก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับรีบทำให้มันเสร็จๆไปนะครับแต่ก็ใช้มาถึง 6 ปีเลย แต่ถ้าตัดมาถึงแบนเนอร์ใหม่ของผมนะครับที่แสดงถึงความมีสีสันนะครับและก็รวมถึงกับคูริโบนะครับซึ่งเป็นการ์ดใบโปรดของผมด้วยเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่ามันทำให้ตัวช่องผมนะครับ เข้ามาดูผ่านๆแล้วน่าสนใจขึ้นหลายเท่าตัวเลยนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยครับว่าแบนเนอร์อันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่โทนี่มากจริงๆนะครับที่ช่วยออกแบบให้ผมใหม่นะครับไม่งั้นผมคงใช้อันเดิมไปนานเลยครับเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปผมขอบอกก่อนนะครับว่าวันที่ 13 หรือก็คือวันสงกรานต์ในวันพรุ่งนี้ครับเราจะมีคลิป battle นั่นเองครับซึ่งคลิป battle เราจะมาแปลกไปสักหน่อยนะครับซึ่ง มาลุ้นกันแล้วกันว่ามันจะแปลกยังไงนั่นเองนะครับก็รอชมได้เลยครับท่านผู้ชมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย